กลับมา The People Show ในช่วงนี้ครับท่านผู้ชมฮะเด็กๆนักเรียนเนี่ยเปิดเทอมกันมาสองสัปดาห์กว่าแล้ว
ค่ะ
แต่ละบ้านเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะแต่ที่แน่ๆในกรุงเทพมหานครเนี่ยท่านจะเดินทางท่านต้องเผื่อเวลาเยอะหน่อย เพราะว่าเป็นยังไงคุณโอ
ใช้เวลาพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าการจราจรค่อนข้างคับคั่ง
โอ้โห
แน่นหนา
ติดจริงๆนะฮะท่านผู้ชมฮะเด็กไปโรงเรียนแน่นอนที่สุดนอกจากการเรียนรู้แล้วสิ่งสำคัญนะฮะคือต้องปลอดจากโควิดมีหนึ่งหน่วยงานที่เขาให้ความสำคัญในเรื่องนี้เขาก็เข้าไปดูกปน.การประปานครหลวงนะฮะเขาก็ไปดูเรื่องน้ำเรื่องน้ำใช้น้ำดื่มภายในโรงเรียนเนี่ยแหละเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของเด็กๆนะฮะโดยการประปานครหลวงเนี่ยเขาจัดกิจกรรมโครงการหนึ่งร้อยสามสิบปีกระทรวงมหาดไทยคุณภาพน้ำเพื่อคุณภาพชีวิตนะก็จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบคุณภาพน้ำกว่าห้าสิบโรงเรียนนะฮะเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยจุดนี้ที่เขาไปเนี่ยนะฮะคือที่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีครับนายกวีอารีกุลผู้ว่าการการประปานครหลวงหรือกปน.ท่านก็ไปเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการนี้เลยนะฮะโครงการหนึ่งร้อยสามสิบปีกระทรวงมหาดไทยคุณภาพน้ำเพื่อคุณภาพชีวิตโดยกปน.เขาก็จัดทำโครงการตรวจสอบคุณภาพน้ำเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีแก่เด็กนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน
ค่ะ
ก็เข้าไปตรวจสอบคุณภาพน้ำภายในโรงเรียนถังพักน้ำพร้อมให้คำแนะนำในการบำรุงรักษาดูแลถังพักน้ำและความรู้เรื่องการรักษาคุณภาพน้ำมีนักวิทยาศาสตร์ของกปน.นะครับก็ลงพื้นที่ไปด้วยเพื่อให้น้ำประปาภายในโรงเรียนเนี่ยได้คุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน ซึ่งท่านผู้ว่าการเนี่ยพร้อมคณะผู้บริหารก็นำทีมเจ้าหน้าที่กปน.ไปช่วยกันล้างถังพักน้ำนะฮะแล้วก็ให้ความรู้กับน้องๆรวมถึงบุคลากรทางการศึกษาแบบเป็นกันเองเลยซึ่งกิจกรรมนี้ครับเป้าหมายจำนวนไม่น้อยกว่าห้าสิบโรงเรียนในเขตพื้นที่บริการของกปน.นี่ถังพักน้ำบางทีไม่ได้ล้างกันเลยนะฮะ
ค่ะ
นี่อันนี้กปน.เขาก็มีบริการเข้าไปตรวจโอ้โห
โอ้โฮ
คุณโอดูสินะฮะ
ดูสี
ฟังเสียงท่านผู้ว่ากปน.พูดถึงโครงการนี้กันหน่อยครับ
กิจกรรมพิเศษนะครับ เพราะว่าครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีกระทรวงมหาดไทยนะครับ เราให้ความสำคัญในเรื่องน้ำเราก็เลยคิดกิจกรรมนี้ขึ้นมาว่าจะพยายามเข้าไปตรวจคุณภาพน้ำในทุกโรงเรียนนะครับ ตอนนี้เราตั้งเป้าหมายเราไว้เบื้องต้นนะครับ ห้าสิบ โรงเรียนนะครับ ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ โรงเรียน เพราะว่า ให้ความใส่ใจในเรื่องคุณภาพน้ำ เพราะว่าเรามองว่าทุกโรงเรียนมีนักเรียนมีอาจารย์ต่างๆ ที่เป็นคนมีคุณภาพของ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 ระบบการศึกษาของเรานะครับ เราก็ต้องพยายามดูแลกลุ่มชนเหล่านี้ แล้วก็หวังว่าอย่างยิ่งนะครับ วันนี้เรามีถ้าถ้าสังเกตได้เราจะมีการให้ความรู้อะไรต่างๆนะครับ เราก็หวังว่าน้องๆน้องๆโรงเรียนต่างๆเนี้ยจะนำความรู้ต่างๆเนี่ยไปถ่ายทอด หรือว่าไปพูดจากับทางครอบครัวนะครับ ให้เห็นถึงว่าความสำคัญของการดูแลคุณภาพน้ำไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนหรือในครัวเรือนของทุกคนนะครับ ไม่ไม่ได้ซับซ้อนนะครับ เพราะว่าการล้างถังพักน้ำไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนหรือที่บ้านเนี่ย ทำได้อย่างง่ายนะครับ เราอยากให้ทุกคนใส่ใจในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าคุณภาพน้ำถือเป็นส่วนหนึ่งของคุณภาพชีวิตครับ
อืมเห็นแบบนี้คุณโอถังพักน้ำที่บ้านคุณก็ต้องหมั่นบอกสามีก็ได้ไปดูหน่อยสิล้างบ้างมัน
ค่ะ ลงไปล้างสิเออ
เออลงไปขัดหน่อยนะฮะอ่ะท่านผู้ชมถ้าเห็นเรื่องของท่อประปาในพื้นที่สาธารณะแตกรั่วเนี่ยทางกปน.เขาฝากมานะฮะท่านมีส่วนช่วยได้คือแจ้งได้เลยเดี๋ยว
อืม
เอ็ม ดับเบิลยู เอ Call Center หนึ่งหนึ่งสองห้า หรือว่าแอปพลิเคชันก็ได้
ค่ะ
เอ็ม ดับเบิลยู เอ on Mobile แจ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะเพื่อให้คนไทยทุกคนนั้นมีน้ำใช้อย่างยั่งยืนครับ
ค่ะ